เอ้ายิงกันเองทั้งนั้น
นั่นแหละครับ
อะไรเนี่ย
มันจะยิงไอ้นี่ออกมามั้งมันจะยิงผม เออมีตัวอยู่
ตัวท้ายมิรานะ
ซึ่งมันตายหาไปแล้วพี่
ใช่ เอาไอ้กูนึกว่าอยู่ตรงนี้สัตว์ในห้องเล็ก ห้องเล็กเลย small room เออ
เออจะได้เล่นยาว
เก็บไป จะได้เล่นยาวๆเฮีย เก็บไปเต่ากูนึกว่าไม่จะฆ่าได้สัตว์ตายพร้อมกูด้วย
ๆเบอร์ เนี่ยครับผมอยาก เล่นกล้องมานานละผมไม่ไหวละ
เป็นวะ
ผมจะ investigation ใส่คนละ มาจั่ว เสียงใครเก็บไป
โอ้ what the fuck ยิงไง ไอ้ what the fuck กูเหมือนแฮกเกอร์เลย One D is dead กูเหมือนแฮกเกอร์เลยเว้ย ไม่รู้ดีกว่า
มันไปเกิดข้างหน้ากันเลยใช่ไหมนะ
มาเกิดข้างล่าง
ไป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 รีบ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 
ส่งรูปบริจาคไว้เถิดไอ
นี่แหละโอกาสทอง
เพื่อนมันยิงให้รู้ตัวแล้ว
โอ้
เราทำการ
โอ้ what the fuck เอ้ยได้ช็อตแล้วได้ช็อตเด็ดแล้วโอ้ยได้ช็อตเด็ดแล้วเอ้ย
ไปยังมันต้นแล้วโอ้ยยาตกบันได
ใช่
มัน
ไม่เป็นไรโบเชื่อใจกูได้
Go go จะขึ้นจะขึ้น
เอาละตัวท้ายละกูถอดไอ้เกราะป้องกันกูละ
ฮะ
ถอดกรอกัน
This one Caveira is low.
คืออะไร
What the
โอ้
fuck dude
I
<laughs>
โอ้
What a reflex <laughs> Yeah
อิมแพค
ไอ้สัตว์กูยังไม่ทำสเตียเลย สเตีย
ดูละ
ไม่ โอ้นอนเลย
โอเคมี ไหนปีนี้ไหนอยู่
มีไลนิ่งแม็คควีน
บัวใจเย็นมันจะรัว
โอ้เอาเลยเลย เอาเลยวะ
ตักถาม
สวยงาม แต่มันอยู่ไกลมาก โอ้
อยู่
โหเหลือ10 นัดไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
ถ้ามันมาทางบันได
What the dog doing?
เออ เออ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  คือยืนกดซี แค่นั้นแหละ ถ้าได้เป็นเม็ดนะมึงโดนแน่ไอ้เปรตเนี่ย ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ถ้าอะไรชั้นเราอ่ะ มันเล่นทิกมายาก็บอกว่าเรามาดูกัน
เฮ้ยมันมีการ
อ้าว พวกมึงไม่รอดแล้วพวกมึงไม่รอดแล้วบอกแค่นั้นแหละ
อะไร มันจะมา ยา
พูดไปโดนเลย
เฮ้ยมันเอาเข้ามามันเอาเข้ามา
มันไม่รอดแล้วเว้ย
มันจะเล่นพิกมายาพี่เว้ย
ไม่หมดโดน
หมดไปไหมหนึ่งแล้วนะเพื่อน
มันไม่สามารถทำได้แล้วเว้ยกูว่าคิดค้นมันต้องทำได้ กูทำได้คนเดียวเว้ย
เข้าไปปุ๊บหย่อนระเบิดให้มันเลย ละ
จะทำอะไรกับกูอะฮะ ที่ประเทศมากดิ
เออว่ามันเอาจริงเนี่ยมันเอาจริง
มึงอะไม่ถึงฝีมือกูหรอกเว้ยฝีมือกูมันเก่งกว่าไอ้โง่ ฝีมือไม่ถึงหรอก
No fuck you โอ๊ย
เราไม่ตายแล้วเว้ย เกมมันแพ้แล้วละ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันผูกก็อย่างนั้นเลยไอ้ เหี้ ย
Come in, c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 ome in. I'm planting. Away. แรงมากเลยอะ
ไอ้เหี้ยว่าเหี้ยแล้วมันเอาไฟจี่ตาย
Nice. Flying over, bro.
ไอ้หอย
โอ้ ยำจัด กูเด้งเลย
บิน
เด้งเลย เป็นหน่วยข้าตายเอง
ไม่ทันแล้วผมโดดลงมาแล้ว
อย่างนี้ก็คง ได้ นั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวไม่ได้วะ ได้เลยมึงไม่ออกมาจากตรงนั้นใช่ไหม มึงได้ออกแน่
ลาเนา
จบหรอก
ไม่ต้องจบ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 
お前はもう死んでいる。何？
มันไทยวะ
กูเล็งไปแล้วกูเล็งไปแล้ว
เดินเลย เออ ไอ้เหี้ยแห้งเลยสิ
ไม่ต้องห่วงโมมึงอาจได้ตายตอนจบอยู่แล้วเพราะมึงเป็นตัวร้าย <laughs>
<laughs>
Just another lemon tree.